สวัสดีค่ะ
คนตัวเจ้าของของตัวเองแม่มันเด้อ
ไร
ป๊าดมึงเนี่ย
นิ่งแท้
นี่ ลูกฝามาแล้ว
นี่ภาษาเขาถึงเรียกว่านิ่ง
ปานนั้นเบาๆเฮาได้เบ็ดอย่าไปคิดน้ำมันหลายเลข
ป๊าด
เดี๋ยวคนโทรหาดิ
ป๊าดเจบีนี่หลักฐานนี่
ป๊าดดังขนาดนี้เลยติ
รับสายได้เลยว่าปิดเสียงไว้เดี๋ยวดิ
คนโทรหาดีเจซาบะเลยดิสีจางนั่นทวันพะนะ
อืม
โอ้
เอาเอาเจ้าเดี๋ยวไม่ใช้ถามอีกดี
โอ้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเขาสิถูกหลายปะเนี่ย
โอ้ยมันบ่ถือมันกลับไปบ้านเลขที่ข่อยสองอาหารเด้ผม
โอ
โอ้ บ้านเลขที่บีคือกันป๋า
้จังเลย
อืม
สองสองห้า
มันบ่ถือคุยบิดคอนเทนต์ซื่อๆมัน
มีหอดว่าถี่ที่มาถึงจะได้
ป้า
ห้าแดงได้ฟาดได้แสนเป็นแสนแปดแปดทีมไปเลยอันนั้น
ป้า
เงิน
ฟาดดีใจด้วยนะครับป๋านี่แหละคนเรา
อืม
ป้า
ไม่มีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่คิดว่าป๋าอำนาจหลักล้านเลยนะนี่
เออ
ครับเฉียดเฉียด
แค่ป๋าอำนาจนะลำพันล่ะ
ครับ
อ่าได้รักงานเลยดิพ่อ
อันนี้ของเราซื้อๆแมน
แมน
เห็นคุยกันอยู่ว่าหั่น
ป้า ดพี่น้องครับ เจรพันธ์เวนซอกหรือว่าเจ้าอยู่บ้านอยู่นี่
เธอเธอได้จักแสนพนักทำกันว่างั้น
เออ
บูโทรหาเมียดิจ้ะ
ว่ารักแสนได้เลยครับแมนแมนเนี่ยโทษอยู่เนี่ย
ป้า
คนบริการโทษแห้ง
โทรมาอีกแล้ว
อืม
รับรับรับ
ได้
ผมบอกว่าเศร้าตีผมบอก
ไม่คอยรับให้มึงเรายังสั่นอยู่เจบีไหม
บ่
เธอได้จักแสนพนะทำกันอยู่ว่างั้น
โอ
ว่ากันเป็นแสนบริวารจักพันถึงหมื่นดิ
้ มันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆข่อยเรียกเรตติ้งซื่อๆช่องมันเงียบ
เอา คนเฮาถ้าบ่ถือเจ้าสิเฮ็ดตัวเจ้าของบ่
แม่นบ่
มันมี
บ่
ความรู้สึก
มุมครับ
กล้าโพดดอกเด้หลายปะเนี่ย
นี้ความรู้สึกนี้ไม่มีใครกล้าโพสต์หรอกตัวเองหรอกป๋า
แม่นแต่ไอ้กันใช้รถยังหน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยงอยู่เนี่ย
แม่นจะคอยก็บ่ถือขนาดเหี่ยวว่าสัตว์ปากก็แตก อยากปากแตกบ่
โอ้
เจ็ดหลักไม่อยู่หรอก
โอ้ยเขาสิบ่สร้างลบคอนเทนต์ซะบ่
ป๊าด
นี่พี่น้อง
อ่า
สอง
ลบมาทันแล้ว ลงไปแล้ว
ห้าสองสองสองห้าสอง
ไหนพ่อ
ห้าร้อยนะแม่
เอาละพูดหาร้อย
ห้าร้อยได้จากบาท
เอากระบาทละ
กระบาลละร้อยนี่
บอแม่เลขสามตัวที่มาบาทละร้อยแม่งบอ
บาทละห้าร้อยพุ่นละเนาะ
โต๊ดเนี่ย
บาท มันบตัวที่ตรงๆเลยนี่สองห้าสองห้าร้อยนี่
ตรง
โอ้ยหาร้อยก็
ห้าสองแสนห้าสองแสนห้า
บาทละห้าร้อยนะเจ้าก็ว่าไปหาหายี่ห้าสองแสนห้า
สองแสนห้าแล้วก็
ป๊าดปลา
สามแสนกว่า
อันนี้เล่าดินี่ยินถามกันอยู่กันกับเมียเธอถูกเท่าไหร่พะนะ
เออ
นี่เราเฮ็ดบุญเราเฮ็ดบุญเด้
เธอได้จากแสนแม่นเราเฮ็ดเราจ้างหนังอะนะ
ปูหยังก่อปูเปื่อยเปื่อยหยังก่อฮะ
เออกุกเปื่อยกุกเปื่อย
ปูกูเปื่อยป้า
เราก็จ้างเจ้าก็จ้างคือเราอย่าง
ฮะ
เจ้าก็จ้างคือเรานะ
บ่บ่ข่อยบ่มีอันบุญคือเราป้า
ไปทอเบิดไปเบิดเวลาไปเลย
หลักล้านได้พ่อหลักล้านได้เตะ
บ่เบิดเลย
โบ ก็ได้สองนาทีหนึ่งเนาะอีกเบิดเวลาจั่งใด
จำประธานเจบี
ป๊า
ไม่คิดว่าจะถูกจัง
ด
รวยในพริบตาแล้ว
ขนาดนี้
ป๊าด
บ้านเลขที่แกไงสอง
โอ้
สองห้าสองเลยสองห้าห้า
บ่บ่ฮู้กะจ้าแล้วบัดนี้ได้ออกสามสี่ช่องบัดนี้
ป๊า ด
ป้าจะหนองมาเถอะตีตีครับครับครับเอาเจบีเรื่องในสตีตี
โอ้ย
อันนี้ อันนี้เฉพาะของอ่าปาอำนาจนะครับนี่
โอ้ย
เออ
เจลำพันธ์นี่ไม่ต้องพูดถึง
นี่
นี่ป้าดดีใจนะ
อ่า
สองตัวถือว่าน่ะ
อ่าบอกน้องแอนอรดีหน่อย น้ำไม่ต้องขายวันนี้
ไป
สองสองพันคือกันได้จักบาทอ่ะ
ผู้ใดแอดออลดี
เอาหนังในรถเลย
บาทละเจ็ดสิบบ่บาทละ
แล้ว
แจก
เจ็ดสิบ
คุยแอนอรดีที่ยังไง
แจกอย่างเดียวบ่
เออ
สองสองไหม
แจก
บ่ได้บ่ได้
สองสองไหม
เดี๋ยวสายตัวมาอย่างได้แม่ของกิจการของได้แม่
บาทละเจ็ดสิบเป็นบ่ เลขสองตัวมันบาทเท่าไหร่บาทละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่นนะครับ
เจ็ดหมื่นครับ
คันซื้อในเว็บนี้ได้หลายก็นั่นอีก
สองแสนหากับเจ็ดหมื่นเป็นสามแสนสอง
สามแสนกว่า
สามแสนกว่า
เจลำพันเนี่ยประมาณพันคูณพัน
ใครมาถามกันเป็นแสนยังว่ากัน
เจ้าเป็นล้าน มีความสุขบ่หมู่เจ้ามีความสุขบ่
คอยดีใจน้ำเจ้าก็มีความสุขเด้
เอา กับป๋าโพดเนาะ
แมนคอยดีใจเด้อีหลี
ละฟังยังหานุ่งจูบะ
บอส จนละสันเลย
ฟังยังหานุ่งจูบะ
จำหัวใจหน่อยเสียเปรียบว่าความ
บอ เดี๋ยวนะ
เงียออก
ดันขึ้น เนี่ยว่ะ
คนคันมันมีความดีใจมันเป็นเงียออกนะมันเป็นยังไง
ก็มีความดีใจเฮียเนี่ย
มันสิลังสายเงามาสักอย่าง
ห้าได้จักสองเหรียญสามเหรียญ
คลิปนี้บ่ต่ำกว่าสามหมื่นเอามื้อนี้ขึ้นมื้อนี้ได้อล่ะ
บ
วันนีู้ดีใจกับป๋ามนะครับ
สามหมื่น
ทีมงานทุกคนวันนี้ ซอยจุไม่ต่ำกว่า แต่ว่ามีให้เลือกนะ ถ้าไปพรุ่งนี้ กุ้งเผาทะเลเผาดีกว่า
แมน
อ่า วันนี้เราอดไว้ก่อน
อืมอหย่างทะเล
กุ้งเผา กุ้งเผาทะเลเผาทั้งวงเลยพรุ่งนี้
แต่ยังถามเราอยู่ว่าสิให้แผนกแล้วจัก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 
ปาด
ว่า
โล
คันไปฮอดก็ต้องไปเดินถนน Walking Street กันบ่นั่งเต้นเต้นต่อเต้นเล่นบ่
ป้าคอยว่าอุ้ยจะเป็นจะเป็น
แทบ
เราได้บ่หน่อย
โศกเนาะ
แทบช็อก
แสบช็อกเลยว่ะ
แต่ว่าเฮียเราฟดออกบ่เห็นดิ
โอ้ยเราถือเลขเนาะ
เออ
แม่นคอยกระถือกระคอยกระสั้นให้กันแล้วไปบอกพ่อแหลมก่อนพ่อแหลมหัวไป
บ่
เอาอีกแล้วสั่งความเราช้าแล้วเจ้าเอาอีกแล้ว
พ่อแหลม
อันนี้อีลิลี่เลยเหนียวสัมภาษณ์ตรงๆ
โอ้ย
ตอบตรงๆ
เรียกเรตติ้งซื้อๆมันช่องมันเงียบเนาะโอ้ยเป็นตัวอย่างเนาะ
ถามตรงๆตอบตรง
ที่บ่ตัวกันอหย่างเนาะถึงเลขหลายปานนี้เนาะ
มันมีหลักฐานอยู่บ่ดิ
แม่นจ้ะเขียนตัวละร้อยก็ใครเว้ยอันนี้เขียนตัวละ500แหม
เป็นคอนเทนต์เนาะ
ๆ ถามตรงๆ ตอบตรง
บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก ไปใส่เจ้
นี่เลยเอาแล้วกินค่ะ
ว่างบ่
ไปว่างอยู่ค่ะ
มานวดน่ะพี่นนท์นะ
ค่ะค่ะว่างแล้ว
เดี๋ยวไปเอิ้นเหรอ
ค่ะค่ะ
นวดอย่างเดียวนะ
เหลือแต่ยังเดียวเอาเดินเลยมาจาก
เนี่ยน้ำไอ้กันใช้อยู่บ่เนี่ยมีศาสตร์บ่
นานๆแล้ว เอาสารมาปูให้
ๆมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นั่นนั่นอุ้ย
เออ
เอือ
มีหมาตัวไหนถือวอวะที
เฮ้ยกิ๊กเขาเขาเจ้าถามกันเป็นแสนเนี่ยเธอได้จักแสน
มี ไอ้ก็เมื่อไม่ใช่ขาดใช้
เจ๊ลำพันได้ล้านกว่า
ปลา
ปลาหน้าประจำก็หาแสน
สองแสนสองแสนเท่าไหร่วะ
หาแสนไปเนาะ
หัวจะได้ยางไปขั้วพี่หมาจะได้ถือจะค้อนบ่พะนะ
สามแสนสอง
เว้าใส่เฮาคักๆเนาะ
อุ้ยนิ่งอีหลีเนาะ
แต่ว่าเฮาก็ยอมรับว่าพวกเขาเฮ็ดโพดแหม
สามแสนสองไปแล้วว่ามัน
แห่เลยปลานี่
ว่าแล้วมันจะเป็นคอนเทนต์เป็นดราม่า
กันถือไรมาคอนเทนต์โลเด้
เจ็ดหลักครับเจ็ดหลักสองผมเมียและเจ็ดหลัก ที่จ้างหนังค่ายออกเจ็ดหมื่นเจ็ดคืนแล้วบัดนี้
เดี๋ยวแต่ย้อนว่าเราจ้างหนังอันนี้เหรอ
บู จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะ
กันปานนั้น
พอให้ได้ไปเล่นเนี่ย
บอเรา
บ้านแพง
เรายานบักหน่วยฮอ
มันบ่มีหม่องโลกแล้วว่าคันสิไปใส่หน้าบ้านเราเวทีกลางบ่ได้
ป้าดดีใจเนาะเลขอีหยัง
โรงเรียนสนามโรงเรียนจ้ะ
โรงเรียนเลยเนาะ
เลขอีหยังคือสื่อง่ายสื่อได้เท่าเนาะบัดสิถือเนาะ
อุ้ยบ้านเลขที่บีไอ้กันใช้ อันบีตั้งศาลบ้านเลขที่บีสองสองห้าคือกัน
บ้านเลขที่เรา
จะคือบ่ซื้อ
เงี้ยจังย้อนก็ได้
บีบ่มักซื้อเลขไหมมีแต่พี่นนท์ซื้อ
จะนุ่นเจนุ่นถือบ่
บ่พี่นนท์ไปซื้อตั้งแต่เลขหัวหมูที่ไปแก้บนอยู่บ้านแพงน่ะ
เขาถือดูแล้ว ไก่เบิดไป
จนเล่า
แกมันเราถือว่าอะไรกันแปดบาท
จนเล่าหนาแดงเนาะ
ไก่เบิดไปเวลาไป
แอนอรดีหูไปไปบอกแอนอรดีก่อน
ขอยาก
บ่ต้องขายแก
ยังเราเมื่อพุ่น
เออเอาย่างจนขาลีบเอาไปย่างไป
หมดวง
ไปเอิ้นพี่นนท์ก่อน <laughs> กับข้าวมาแล้วเด้อจ้ะอยู่ไสล่ะพี่นนท์ถือไปให้เพิ่นอยู่ไสเมบังไฟขึ้นแล้ว พี่นนท์มาพี่ <laughs> กันใช้เราอยู่พี่ปาดวันร้องแต่เศร้าแท้ไงกรุ๊บเลย <laughs> เว้อร้องบังไฟแหมคุยกันใช้ไปย่างป่วนอยู่หลังเวทีพุ่นล่ะตกใจเบิด อัน ไอ้กันใช้พาไปสัมภาษณ์ปามนาแล้วถือเลขหลาย
คืออีหลีที่บ่แม่นคอนเทนต์นั่นบ่เนี่ย
จัก ถึงอีหลี
ฮะ จีรพันธ์กับพูดไหม
เออ
แสดงว่าเพิ่นถือข้างอีหลีเฉียดล้านพูดแล้วเนี่ย
ถึงอีหลีว่าซั่นไอ้กันใช้ว่าผู้ใดไอ้กันใช้แล้วย่างอ้อมเวทีแล้วพุ่นน่ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้กลุ่มปิดวันแรกนะครับกำลังตั้งของแล้วนะครับหนึ่งวันหนึ่งร้อยบาทนะครับสามวันสองร้อยเจ็ดสิบแปดห้าวันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจหรือผู้ใดอยากสนับสนุนนะครับ ตอนนี้พ่อเอกครับเฮ็ดบัตรมาแล้วนะครับ มารับหน้างานที่อยู่กับอุ๋งอิงได้เลยนะครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบาทรุ่นรางวัลหมื่นหนึ่งได้เบิ่งหนังพร้อมได้เบิ่งหมอลำน้ำนะครับได้เฮ็ดบุญน้ำนะครับ มารับที่หน้างานได้เลยหรือพี่น้องบ่สะดวกกระทักไปที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจนะครับหนึ่งร้อยสาบาท สรุปถึงอีหลีบ่เนี่ย
เอาถืออีหลี
ใส่เราอยู่เส
พุ่นน่ะแล้วนั่งอยู่พุ่นน่ะเหี้ยแตกซ่าๆอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บ่ย่านเขาขอย่านเขาขอเราบ่แม่นหยังดอกเบิ่งสองคนน่ะ
นางเหงาอยู่
ใส่
เรือพลบนป่าว่านแต่ว่ารู้จักว่า
พุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะ
เออ
บนป่าว่านหรือเปล่าก็เล่นนางเหงาแม่
ใส่
อยู่พุ่นน่ะ
เขาเขาได้เขา
กับข้าวอยู่ไส
เขาอยู่ทั้งรถทั้งรถผัดปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุก
หลังนานได้เป็นลาเขา
บ้านเลขที่เหรอแหม่พี่นนท์คือบ้านเลขที่เฮาเลย
มาที่เนี่ย มาที่เนี่ย
ห้าสอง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 ห้าห้าห้าสองอิหยัง
เดี๋ยวเอาอีดีเอาดีๆปลาหมดอีดีเอาวะเอาเอาอีดี
ล้าน ไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลัก
อันแค่อะไร
เออ
บอกไปตามเลยเนี่ย
บอกโพสตั้งกว่าตั้งเนี้ยก็เรียนอยู่ไหมเดี๋ยวจังเอาแต่เอาแต่
อ่า
ของเราน่ะสามแสนสองอะไรอยู่เนี่ย
ปลานี่เท่าไหร่ ใส่เอาแชทมาเบิ้ง
โอ้ยบ่ม
เอาแชทบี อเสียดอกยี่ไปโพสต์เหรียญซุปซี่ซุปหายเลยระดับผู้บริหารปานนี้แล้ว เออ
มันเป็นคอนเทนต์ซื่อๆเอาไม่แล้วไม่
มี กี่เลีย
ป้าอีเลีย
ปาดห้าห้าสองสองห้า
ยัง
อีนี่ที่เราเนี่ย
บ่ถือโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ได้เบิ่งแหน่
มันมีอีกใบหนึงอีกใบหนึงไหม
นี่ไหม
เปิดแชทแชทลับ
เออ
ได้โอ
เออใส่อีกแค่นี้อีกแค่นี้
โอ้
นี่
เนี่ยสองสองห้าสามห้าเนี่ย
ป้าถือยี่หลี
บ่ให้
นี่นี่สั่ง
ปาด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันเป็นคอนเทนต์โอ้ยเอามาจากไหนอีก
นี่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 อ่านแน่นี่
กันนั้นเรียกก็เห็นนั่นวะ
ไม่ต่ำกว่าล้านปามนาจ
เออ
โอ้
เออ
เอา
ดังครับ
เอาละเห็นแล้ว
อีนี่
รู้แล้ว
โอ้ยไปก็ดอกไปก็ดอก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากนี้จากแผนเนี้ยนี้จากแผนก่อนปา
เดี๋ยว โอ้ถืออีหลี
ด
ก็ถือกี่
ถึงอีหลีเมีย
คนเฮาเนี่ยไผสิไปเขียนตัวผู้อื่นเป็นบ่าบ่
เออ เออ
อีหยังวะเดี๋ยว
ปาดเบิ่งโทรหากันเป็นร้อยก็สายมันสั้นถึงบ่ถึงเมียเมีย
เออ
ปา ดเอา
อยู่ใส่เจ้าของ โอ้ย
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับพี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้
เอา
โอ้ย
ทุกคนครับ
คนลุกมากเมื่อถูกแบบ